สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันนะครับ วันนี้ดูซิว่าผมจะพาไปที่ไหนดูนะฮะวันนี้มาเอาเครื่องนะครับตัว 16 นะครับ เพื่อจะ ส่งให้ท่านที่สั่งไว้นะครับนี่ครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้คือเครื่อง 16 นะครับ จัดแจงล้างใหม่ๆเลย นะครับจริงๆเครื่องตัวนี้มาได้พักหนึ่งนะครับ แต่ว่า เป็นตัวที่เป็นตัวสำรองนะครับที่ผมเอาไว้ใช้แข่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็แบ่งปันกันไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะได้เกียร์เต้นมาด้วยนะครับ เกียร์เต้นเราให้มานะครับ ก็ตัวกรองต่างนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ลองดู นะครับ มีกำลังแค่ไหนก็ บอกมาได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจัดหาให้นะครับ ปีนี้ก็ คิดตัวราคา
เอายัง
อืม
หนึ่งสอง
ได้ไง
ฮะ
ได้ อย่าเร่งอย่าเร่ง เงียบไหมฟังเสียงอ่ะ เงียบนะ
เงียบอยู่
อ๋อ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้นำเครื่อง SR16 นะครับ ที่มานะครับ เพื่อจะมาส่งนะครับ ครับ น้องนะครับที่สั่งเครื่องตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวดูซิว่า ต่อไปจะเป็นไงบ้างนะครับ จะวางที่นี่นะครับ แล้วก็ เวลาที่ รถได้วางเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ผลงานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยติดตามให้แล้วอัปเดตตลอดนะครับอย่างนั้นวันนี้ภารกิจของผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมต้องส่งเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ